สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากที่ในส่วนของฟานสูงเนาะมันนั้นก็ได้ มาทักทายเจ้าอ้วนจูหงกุ้งของเรา และแล้วในเวลานี้นะครับเขายังคงหยิบยื่นมิตรไมตรีมากมาย แต่เขานั้นก็หาได้ใช่คนโง่ไหม ที่เห็นว่าหมิงซืออินนั้นนะครับมีท่าทีแปลกไป เขานั้นยังคง <coughs> พยายามที่จะตีสนิทนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ในตอนนี้นั้นเขาเขาก็ดูเหมือนว่าจะต้องอยู่เฉยๆให้มากไม่เช่นนั้นแล้วตัวเขาคงจะเดือดร้อนแน่ เขานั้นพยายามที่จะตีตัวหอกอ่างและพูดขึ้น เออท่านผู้มาเยือนศิษย์พี่สี่ของเราเนี่ยยังไงก็เป็นคนดีท่านไม่ต้องกังวลไปนับตั้งแต่วันนี้พวกเราจะกลายเป็นพี่น้องกันจูหงกงนะครับไม่สามารถรับมันได้อีกต่อไป เขามีอาจที่จะรับแรงดูถูกเหยียดหยามได้ฮึใครเป็นคุยใครเป็นพี่น้องกับเจ้ากันเหรอฟานสงได้ตอบกลับไป ก็นี่ไงพวกเราเหมือนกับพี่น้องกัน โชคดีที่ศิษย์พี่หมิงซืออินอยู่ที่นี่ ถ้าหากท่านพูดต่อหน้าศิษย์พี่สามหรือศิษย์พี่เก้าท่านคงไม่อยากที่จะพูดเช่นนั้นแน่เฮ้ไอหมอนี่มันเป็นใครทำไมมันถึงได้ทำตัวสูงส่งวะ มันทำตัวสูงส่งกว่าข้าน้ำซ้ำ ทำตัวสูงส่งยิ่งกว่าท่านอาจารย์ของข้าเสียอีก หมิงซืออินนะครับได้พูดออกมาก่อนที่จะอ่า ก่อนที่จะจูหงกงนั้นจะโมโหไม่ไปมากกว่านี้ ไปทำงานของเจ้าซะ จูหงกงนะครับตอบกลับมาได้ เมื่อตัวเขาได้เห็นผู้ฝึกยุทธหญิงจากวังจันทรานะครับซ่อมบันไดอยู่ใกล้ๆในตอนนั้นเอง อารมณ์ของเขาก็ได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วฟานสงนะครับที่เห็นแบบนั้นได้พูดมาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาศิษย์พี่สี่แล้วทำไมผู้มาเยือนนั้นถึงต้องไปทำงาน หรือว่าผู้มาเยือนคนนี้เป็นคนงานใหม่กันนั่นเหรอหมิงซื่ออินนะครับจ้องมองไปและพูดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าเอาเวลาว่างไปฝึกวิชาของตัวเอง เจ้านี่นะ มันก็แค่ต้องทำบางสิ่งบางอย่าง และหลังจากนี้ต้องเข้าไปอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อน เฮ้ถ้ำแห่งเงาสะท้อนงั้นเหรอฟางสงที่ได้ยินแบบนั้นหัวใจของเขาก็เต้นรัว การที่จินทิงซานจะมีสมัครสมาชิกใหม่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยท่านปรมาจารย์นั้นไม่น่ากังวลถึงกับต้องขังสมาชิกใหม่แบบนี้เลย ไม่ต้องกังวลไปไม่ต้องกังวลไป เขาน่าจะไม่ถูกไล่ไปไหนหรอก เจ้าสบายใจได้เลยฟางสงหมิงซืออินนะครับได้พูดออกมาและจากไปในทันทีหลังจากพูดจบฟานสงนั้นรู้สึกสับสนกับคำพูดของหมิงซืออินและเพราะแบบนั้นตัวเขานะครับจึงตัดสินใจที่จะไม่ฝึกฝนตัวเอง เพื่อที่จะมาเฝ้ามองจูหงกงแทน จูหงกงได้ทำงานหนักนะครับจากเช้าจนจรดเย็นบัดนี้เมื่อพระอาทิตย์ตกจูหงกงก็ได้ตัดสินใจที่จะนั่งลงเพื่อพักผ่อนฟานสงเองนะครับก็เดินเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับยกนิ้วโป้งให้ โอ้พี่ใหญ่ท่านนี่สุดยอดจริงๆเลย เอ๊เจ้าหมายความว่าไง ก็ในฐานะผู้มาเยือนคนใหม่ข้ารู้สึกชื่นชมในตัวท่านจริงๆ เฮ้ก็ไม่เท่าไรหรอกนะ จูหงกงพูดออกมานะครับ ตัวเขาในตอนนี้ภาคภูมิใจมาก ฟานสงได้ถอนหายใจก่อนที่พูดมาอีกครั้ง เฮ้อ ในตอนที่ข้านั้นมีโอกาสมาที่นี่ครั้งแรก ข้ารู้สึกหวาดหวั่นและเป็นกังวลไปอย่างมาก ว่าตัวเองจะต้องทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ เอ๋ทุกข์ทรมานงั้นเหรอ ใช่แล้วฟานสงนะครับ รีบหันไปมองรอบๆ เขากวาดสายตาว่าไม่มีใครอยู่ จึงได้แอบกระซิบนินทาเบาๆว่าเหล่าสาวก ของจินถิงซานและเหล่าศิษย์พี่ทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่มีนิสัยที่แปลกประหลาด ถ้าหากท่านไม่ระวังตัวให้มากข้าบอกเลยนะว่าท่านนั้นจะมีปัญหาก็เป็นได้ จวงกงได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาจ้องมองที่ฟานสงอย่างสับสน เห นิสัยแปลกประหลาดอย่างนั้นเหรอ ก็นั่นแหละ เจ้าเองก็น่าจะเห็นมาด้วยตัวของตัวเองแล้ว ใช่แล้วศิษย์คนที่สี่ของจินถิงซานนั้นถึงแม้ว่าภายนอกจะดูเป็นคนสุภาพแต่จริงๆแล้ว เขากลับเย็นชาและไร้ซึ่งหัวใจ ส่วนคนที่สามต้วนมู่เซิงนั้นเป็นคนที่ซื่อตรง ศิษย์คนนี้นั้นมักจะยึดในหลักการของตัวเองเป็นหลักอย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้ยังมีศิษย์ที่ชื่อหยวนเอ๋อศิษย์คนที่เก้าของจินถิงซาน แม้ว่ารูปลักษณ์ของนางนั้นจะดูเหมือนเด็กน้อย แต่ อย่าให้ความน่ารักนั้นหลอกเอาได้ล่ะ เพราะว่านางกลับมีอารมณ์ที่แปรปรวนจนผิดปกติ และมักจะใช้สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์แก้ไขปัญหาอยู่เสมอ ข้าว่าท่านนั้นควรอยู่ห่างไกลก็ควรที่จะอยู่ห่างนางให้มากที่สุดนั่นแหละ ฟานสงได้แนะนำออกมาอย่างเคร่งครัด เมื่อฟานสงนะครับพูดถึงหยวนเอ๋อในตอนนี้ชูหงกงก็ได้ตกตะลึงกันเลยทีเดียว ตัวเขารู้แล้วว่าทำไมหยวนเอ๋อก่อนหน้านี้นั้นได้เกรี้ยวกราดใส่ตัวเขาในห้องโถงใหญ่ตอนนั้น ชูหงกงนะครับมองไปที่ฟานสงหลังจากนั้นเขาก็ได้นึกขึ้นมาและถามไปยังทิศทางของฟานสงด้วยเสียงที่แหบห้าว เฮ้เฮ้เฮ้แล้วเจ้านั้นคือได้ยินเรื่องของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จูหงกงไหมล่ะ จูหงกงนะครับที่ได้พูดเช่นนั้น ในเวลานี้นั้นฟานสงก็ได้รู้สึกงุนงงและพยายามที่จะนึกถึงมัน เอ๋ราชาปีศาจอย่างนั้นเหรอ สีหน้าของฟานสงนั้นเปลี่ยนไปในทันที ก็นะ ที่จินติงซานแห่งนี้นั้นก็ไม่มีใครได้พูดถึงราชาปีศาจมักนักหรอก ว่ากันว่าฉายาของราชาจอมปีศาจนั้น มีไว้เพื่อสร้างความหวาดกลัวกับชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปเท่านั้น เขาเป็นเพียงผู้ที่มีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นเสินถึง ข้าว่าบางทีศิษย์คนนั้นอาจจะไม่ได้เก่งกาจในเรื่องการต่อสู้ก็เป็นได้ ว่าแต่ท่านสบายใจท่านสบายดีสินะ ท่านดูไม่ดีสักเท่าไหร่เลย สบายก็บ้าแล้วสิครับ มึงกำลังนินทาตัวของจอมปีศาจชูหงกงอยู่ นั่นแหละนั่งอยู่ตรงหน้า ชูหงกงนะครับ บัดนี้นั้นไม่สบายใจมากกว่าไม่สบายกายนะครับ ในตัวในตอนนี้เปลวเพลิงแห่งความโกรธเกรี้ยวก็ได้ลุกโชติช่วงขึ้นมาในดวงตาของเขาในตอนนั้นเองนะครับหมิงซื่ออินก็ได้เข้ามาขัดจังหวะตัวเขานั้นนะครับ มาตอนไหนก็ไม่รู้ไม่สู้ไม่เสียงทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นไม่ทันสังเกตเห็นนั่นเอง ชูหงกงนะครับ ในเวลานี้เมื่อเห็นการมาถึงของหมิงซื่ออินทำให้ไฟแห่งความโกรธนั้น ลดลงไปในทันที เมื่อฟานสงได้เห็นแบบนั้นนะครับ เขาก็ได้พยักหน้า ศิษย์พี่ ศิษย์พี่มาหาผู้มาเยือนคนใหม่อย่างนั้นเหรอ ฟานสงครับศิษย์พี่หมิงซื่ออิน ผนึกวรยุทธ์ของเจ้านั่นซะ เจ้านั่นจะถูกส่งไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อนเพื่อคิดทบทวนตัวเอง หมิงซื่ออินได้พูดขึ้น เมื่อฟางสงได้ยินแบบนั้นนะครับ ถึงกับต้องตกตะลึงก่อนที่จะถามออกมาอย่างงุนงง เห ศิษย์พี่หมิงซื่ออิน เขาเป็นเพียงผู้มาใหม่ ท่านจะไม่โหดร้ายกับเขาเกินไปหรอกหรือ ก็ข้าบอกว่าให้ทำตามที่สั่งซะ เออเออเออข้าข้าเข้าใจแล้ว ฟานสงไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ นอกจากเดินตรงไปที่ชูหงกงก่อนที่จะกระซิบกับเขาเบาๆ เออ ข้าขอโทษท่านด้วยนะ ข้านั้น จะพยายามเบามือที่สุด สิ่งนี้นั้นอาจจะทำให้ท่านนั้นเจ็บสักหน่อย เออ ในเวลานี้นะครับ ชูหงกงที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาดูเหมือนจะไม่ได้ใส่ใจอะไรกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเมื่อได้รับการยอมรับจากชูหงกง ฟานสงก็ไม่รอช้ารีบผนึกวรยุทธ์ของเขาในทันที ในไม่ช้านะครับ ตัวเขาก็สามารถผนึกวรยุทธ์ของจูหงกงจนสำเร็จ ชูหงกงนะครับ ได้หันไปหาฟานสงก่อนที่จะตบไหล่ของเขา เฮ้อ รอข้าก่อนเถอะเจ้านะ มันมีความหมายเป็นในว่าอะไรกันเอาล่ะ ไม่จำเป็นต้องสุภาพกับข้าแบบนั้นหรอก พวกเรานั้นอยู่ข้างเดียวกัน ฟานสงได้พูดออกมา ดูเหมือนว่าไอ้นี่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่จำเป็นต้องสุภาพแบบนั้นหรอก พวกเราอยู่ข้างเดียวกันแล้ว ฟานสงได้พูดออกมา ก็ดูว่าฟานสงเนี่ยมันจะเอาจริงกับเจ้าจูหงกงนะครับ น่าจะได้เป็นเพื่อนสนิทกันแน่นอน จูหงกงรีบลึกลุกขึ้นไปนะครับ เดินไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อนกับหมิงซื่ออิน ในตอนนั้นเองก็มีใครบางคนตะโกนเรียกขึ้นมาเสียก่อน ศิษย์พี่แปด เห ศิษย์พี่แปด ฟางสงนะครับได้หันไปมอง ในตอนนั้นนะครับ ตัวเขาเองก็ได้พบกับศิษย์คนสุดท้อง ศิษย์คนที่เก้าหยวนเอ๋อ ในตอนนี้นะครับหยวนเอ๋อกำลังจะเอามือเท้าเอวนะครับ ก่อนที่จะจ้องมาหายังทิศทางของพวกเขา ชูหงกงหยุดอยู่กับที่นะครับ เขาได้หันหลังกลับมาพูดพร้อมกับรอยยิ้ม ศิษย์น้องเล็ก เห อะไรกันล่ะนั่น เรียกว่าศิษย์น้องเล็กอย่างนั้นเหรอ หยวนเอ๋อก็ได้ตอบกลับมา เอาล่ะท่านอาจารย์ได้สั่งให้เคี่ยนตีศิษย์พี่อย่าลืมสิ มันยังมีเรื่องนั้นอยู่ด้วยนะ เออ ข้าก็ลืม ถ้าหากฟานสงนะครับ เข้าใจบทสนทนาไม่ผิด คนที่อยู่ตรงหน้าของเขานี้คือหนึ่งในศิษย์ของศาลาจินถิงซานตัวจริงเสียงจริง และเพราะแบบนั้น เปลือกตาของฟานสงนะครับ จึงกระตุกอย่างรุนแรงในทันที คอของเขานะครับ บัดนี้ก็เต็มไปด้วยความยากที่จะกลืนน้ำลาย และหน้าผากของเขานะครับ ก็เต็มไปด้วยเหงื่อไหลเย็น หมิงซื่ออินนะครับ ได้แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เออ ศิษย์น้องแปดเอ๋ย อย่าโทษข้าเลยนะ ไม่ต้องกังวลไป ข้าจะพยายามเมตตา และเบามือให้ได้มากที่สุดเอง ชูหงกงอยากที่จะร้องไห้ออกมานะครับ และจ้องมองไปที่หยวนเอ๋อ หมิงซื่ออินนั้นได้แบกชูหงกงขึ้นก่อนจะอุ้มเขาไปยังสถานที่ที่ใช้สำหรับเฆี่ยนตี ในวันนั้นเองมีแต่เสียงร้องครวญครางนะครับดังไปทั่วทั้งศาลาจินถิงซานฟานสงที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้แต่ใจสั่นเหนี่คือสิ่งที่เรียกว่า พยายามเมตตาอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าศิษย์พี่จะใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดในการลงโทษเลยนี่หว่าติงลงโทษศิษย์คนที่แปดสำเร็จได้รับแต้มบุญหนึ่งร้อยแต้ม เมื่อการเคี่ยนตีสิ้นสุดนะครับหมิงซื่ออินรู้สึกพึงพอใจมากเขาได้โบกมือก่อนจะพาหงอาพาจูหงกงไปยังถ้ำแห่งเงาสะท้อน พี่ฟาน โจจี้เฟิงนะครับเดินมาพร้อมกับดาบที่อยู่ด้านหลัง เอ๋มันเกิดอะไรขึ้นกันเหรอท่านสบายดีหรือเปล่าโจจี้เฟิงนะครับรีบเดินตรงมาหาฟานสงที่ตอนนี้กำลังสตันอยู่ดวงตาของฟานสงนะครับกำลังเบิกกว้างตัวเขาได้บ่นพึมพำอะไรบางอย่างออกมาเฮ้เฮ้เฮ้ก่อนหน้านี้ข้าดันพูดไปแล้วข้าคิดว่าตัวข้ากำลังประสบพบเจอกับปัญหาเข้าแล้วล่ะ และตัดภาพมานะครับในขณะเดียวกันที่ฝั่งของพระเอกณห้องลับ ลู่โจได้ศึกษาเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อีกครั้งหลังจากได้ศึกษาแล้วตอนนี้ตัวเขารู้สึกดีเป็นอย่างมากเมื่อลืมตาตื่นขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับเขาก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากระบบมันเป็นเสียงแจ้งเตือนที่ได้รับมาจากการลงโทษของชูหงกงนั่นเองลู่โจได้เหลือบมองที่แต้มบุญบนเมนูเหขาดแต้มบุญอีกแค่พันกว่าคะแนนสินะที่จะซื้อร่างอวตารใหม่ได้ ท่านอาจารย์ผู้โสหัวขอเข้าพบเสียงของสาวกคนหนึ่งนะครับได้ดังขึ้นจากด้านนอกหึข้ารู้แล้ว ลู่โจได้ ได้ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆนะครับก่อนที่จะออกจากห้องลับและเดินไปห้องโถงใหญ่หัววูเต๋าไม่รอช้ารีบทำการคำนับท่านปรมาจารย์จี เหว่ายังไงเจ้าตัดสินใจคิดที่จะทำตามเงื่อนไขใช่หรือไม่หัววูเต๋านะครับพยักหน้าก่อนที่จะตอบกลับมาข้าหาได้เหเยี่ยมมากข้าอยากจะรู้ว่า สมบัติที่ล้ำค่าของจินทิงซานน่ะมีมากมาย สักแค่ไหนทำไมท่านนั้น ทั้งที่มีสมบัติอยู่มากมายเหลวทำไมท่านถึงต้องการดอกแมกโนเลียสีดำด้วยล่ะหัววูเต๋าได้ถามออกมาด้วยความงุนงงนะครับเขาสงสัยเป็นอย่างมากที่แห่งนี้นั้นต่างก็รู้ดีว่าเป็นที่ที่เต็มไปด้วยขุมสมบัติทำไมปรมาจารย์จอมวายร้ายคนนี้นั้นถึงต้องสนใจอะไรแบบนั้นด้วยพระเอกของเราไม่ปล่อยให้งงนานนะครับรีบพูดกับผู้โสหัวในทันที เพื่อที่จะเบิกจุดทะลวงตันเถียนยังไงล่ะลู่โจได้ตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมาด้วยการพูดอย่างตรงไปตรงมานี้ทำให้วัววูเต๋ารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากวัววูเต๋าถอนหายใจก่อนพูดขึ้นเฮ้อข้าเองก็จะบอกความจริงกับท่านเช่นกันที่สำนักหยุนนั้นมีดอกแมกโนลีสีดำเพียงแค่ดอกเดียวเท่านั้นการที่จะเบิกจุดทะเลียนการที่จะเบิก จุดทะลวงตันเถียนได้นั้นต้องใช้ดอกแมกโนเลียสีดำอย่างน้อยสองดอกด้วยกันดอกแมกโนเลียสีดำเป็นดอกไม้ที่หาได้ยากยิ่งที่ยุทธภพแห่งนี้คงจะมีเพียงแค่ห้าดอกเท่านั้นข้าว่าพวกเราคงยากที่จะหามันเจอแน่ การเจาะทะลุจุดตันเทียนได้นั้นจะต้องใช้ดอกแมกโนเลีย เป็นอย่างน้อยสองดอกด้วยกัน และนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ข้าต้องการดอกแมกโนเลียสองดอกคำพูดของลู่โจนั้นตรงไปตรงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เขายังคงพูดตรงๆแบบไม่เปลี่ยนแปลง นี่ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ข้าต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ข้าได้ส่งข้อความ ความต้องการของท่านกับผู้สูของสำนักยุนเหลว พวกเขานั้นต้องการที่ประชุมกันในอีกไม่ช้านี้ หัวหูเต๋าก็ได้พูดขึ้น ลู่โจพยักหน้าก่อนที่พูดกลับมาในทันทีว่า บอกสำนักหยุนด้วยล่ะ ความอดทนของข้ามีจำกัด ข้าต้องได้ดอกแมกโนเลียสีดำมาให้ครบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อวัวบูเต๋านะครับได้ยินแบบนั้นโค้งคำนับและพูดขึ้น เออ ข้าจะพยายามไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ถ้ายังไงข้าจะกลับมาให้คำตอบท่านภายในหนึ่งเดือนนี้ ดี หนึ่งเดือนนะครับ เป็นระยะเวลาที่พระเอกพอยอมรับได้ ในตอนนี้นะครับ พลังความแข็งแกร่งรวมไปถึงวรยุทธ์ของลู่โจยังคงอ่อนแอ หากตัวเขานั้นต้องอาหากตัวเขาไม่ต้องออกไปหาแต้มบุญ เขาก็คงไม่ต้องออกจากจินถิงซาน ในตอนนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับลู่โจนั่นก็คือ การฟื้นฟูพลังวรยุทธ์ของตัวเองให้ได้เสียก่อน ถ้าหากเป็นจีเตียนเต้า เขาคงไม่แม้แต่จะรอแค่วันเดียว แต่ลู่โจในตอนนี้แตกต่างกันออกไป ตัวเขาจึงไม่ได้เร่งรีบอะไร หนึ่งเดือนนะครับ ผ่านไปไวเหมือนโกหก ตลอดทั้งเดือนลู่โจได้ใช้เวลาของตัวเองไปกับการฝึกฝนลูกศิษย์และทำการอ่านเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ในที่สุด ตัวเขาก็สามารถสะสมแต้มบุญได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มบุญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ภายในห้องโถงใหญ่นะครับ ลู่โจกำลังมองแต้มบุญที่มีอยู่ในระบบ ตัวเขาได้บ่นพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะพูดออกมาอย่างลังเล ฮือ ข้าควรที่จะซื้อร่างอวตารใหม่หรือเก็บไว้จับฉลากนำโชคดีนะ ถ้าหากลู่โจนะครับพยายามที่จะจับฉลาก ตัวเขาจะต้องประสบพบเจอกับความเสี่ยง แต่ถ้าหากตัวเขาซื้อร่างอวตารใหม่ไป ตัวเขาก็จะสูญเสียแต้มบุญทั้งหมดที่เก็บมาอย่างยากลำบาก และถ้าหากลู่โจไม่เหลือแต้มบุญเอาไว้นะครับ การที่จะ ใช้ชีวิตอยู่รอดบนโลกใบนี้นั้นคงจะเป็นอะไรที่แสนอันตราย หากเขานั้นต้องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องต่อสู้นั่นเอง หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับ ลู่โจก็ได้แต่ส่ายหัว ตัวเขานั้นตัดสินใจที่จะ ไว้ใช้ซื้อมันทีหลังนะครับ ให้ตัวเองได้รับแต้มบุญมากกว่านี้เสียก่อน ท้ายที่สุดแล้วยังไงตอนนี้เขาก็มีแต้มบุญมากพอที่จะซื้อพลังร่างอวตารได้ตลอดเวลา และเพราะแบบนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนอะไร ในตอนนั้นเองนะครับ หัววูเต๋าและหมิงซื่ออินได้เดินทาง เดินเดินมายังห้องโถงของจินถิงซาน ท่านอาจารย์ ท่านปรมาจารย์จี ลู่โจได้มองไปยังหมิงซื่ออินและฮั่ววูเต๋าฮั่ววูเต๋าเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเซินเจียแม้ว่าเขาพยายามจะจกปกปิดพลังของตัวเองมากแค่ไหนแต่ถึงแบบนั้นก็หลอกสายตาอันแหลมคมของลู่โจไม่ได้เมื่อลู่โจนะครับจำได้ว่าฮั่ววูเต๋าเป็นผู้ที่ได้รับพลังวิเศษจากไปเจอไปตัวเขาเลยตัดสินใจถามความคืบหน้ากับฮั่ววูเต๋าเจ้าน่ะฝึกฝนตัวเองจนก้าวหน้าขึ้นมาดูอย่างฮั่ววูเต๋านะครับได้ยินคำถามนั้นถึงกับตกใจดวงตาของเขาเบิกกว้างฮั่ววูเต๋านะครับเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากการต่อสู้ที่ผ่านมา เขานั้นต้องรับมือกับสิบคนทรงและได้ต่อสู้กับนักบุญแห่งดาบหลัวชีซานอย่างดุเดือดแต่ด้วยพลังของไปเจอทำให้ปมที่มีตลอดติดตัวเขามาตลอดกว่า ยี่สิบ ปีถูกคลายลงเมื่อตัวเขาหายจากอาการบาดเจ็บนะครับวรยุทธ์ก็เพิ่มขึ้นตัวเขาปกปิดพลังตัวเองในตอนนี้ เพื่อที่จะไม่อยากให้ใครนั้นสามารถสัมผัสพลังที่แท้จริงของเขาได้แต่แบบนั้นลู่โจพระเอกของเรากลับมองออกอย่างง่ายดายและพอแบบนั้นหัวหูเต๋านะครับถึงกับต้องตกใจเลยนี่มันเนตรวงแหวนหรือยังไงกันเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับตวนมูเซิงหยวนเอ๋อทุกคนต่างก็มีสีหน้าตกใจ เฮ้งั้นเหรอยินดีด้วยผู้สูยินดีด้วยค่ะผู้สูหัวตวนมูเซิงนะครับรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยแต่ถึงแบบนั้นตัวเขาก็ต้องเคารพยอดฝีมืออย่างหัววูเต๋ายินดูด้วยยินดีด้วยล่ะผู้อาวุโสหัว ผู้อาวุโสหัวนะครับก็ได้พูดกลับมาในทันทีเขานั้นโบกมือโอ้ขอขอบคุณสำหรับทุกคนมากสำหรับคำยินดีนั้นถ้าหากไม่ใช่เพราะพลังวิเศษของไปเจอข้าคงจะไม่สามารถคลายปมที่มีอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีนี้ได้ในท้ายสุดแล้วข้านั้นยังต้องขอขอบคุณท่านปรมาจารย์แห่งจินถิงซานด้วยข้ารู้สึกขอบคุณท่านจริงๆเมื่อพูดจบนะครับเขาก็ได้คุกเข่าลงไปทำความเคารพไม่มีใครคิดจะห้ามฮั่ววูเต๋าแน่นอนในจินถิงซานนั้นลู่โจมีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะได้รับคำขอบคุณนี้แม้ว่าลู่โจนะครับจะเป็นชายที่ข้ามมิติมายังโลกใบนี้ก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเขาก็สามารถเป็นปรมาจารย์จอมวายร้ายแห่งจินถิงซานได้อย่างสมบูรณ์แบบนอกจากตัวเขาจะแก้ปัญหาต่างๆได้เขายังสามารถที่จะทำให้ความไม่สบายใจของฮั่ววูเต๋าจางหายไปได้ด้วย เพราะแบบนั้นลู่โจนั้นจึงสมควรได้รับสิ่งนี้ยืนขึ้นเถอะลู่โจได้โบกมือฮั่ววูเต๋ารีบ ลุกขึ้นในทันที ดอกบัวเจ็ดกีบแล้วสินะลู่โจได้เอ่ยถามออกมา ดวงตาแห่งสัจธรรมนะครับราวกับมีเนตรวงแหวนของอ่าลู่โจมันทำให้เขานั้นมองเห็นพลังวรยุทธ์ของฮั่ววูเต๋าอย่างทะลุปุโปร่งฮั่ววูเต๋าพยักหน้าตอบรับเล็กน้อยในตอนนั้นเองลำตัวของเขาก็ได้ส่องแสงสว่างออกมาร่างอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีและแล้วนะครับพลังร่างอวตารที่มีดอกบัวถึงเจ็ดกลีบก็ได้ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของฮั่ววูเต๋าประสานกับผนึกตาประทับทั้งหกยากฮั่ววูเต๋านะครับได้จัดระเบียบร่างกายจากนั้นพลังยินหยางก็ได้ปรากฏขึ้นภายใต้ฝ้าภายใต้ฝ่าเท้าของเขาครึ่งหนึ่งเป็นสีดำครึ่งหนึ่งการเป็นสีขาวมันเป็นกระบวนท่าที่ดูอลังการเป็นอย่างมาก ไม่นานนักผนึกก็ได้ปรากฏขึ้นนะครับผนึกตัวอักษรจะประกอบไปด้วยสวรรค์โลกชีวิตความตายน้ำไฟชีวิตไร้ชีวาวิโยคตัวอักษรทั้งเก้านะครับได้หมุนรอบตัวของหัววูเตานี่คือพลังผนึกตาประทับทั้งหกเก้าอักษรหมิงซื่ออินและหยวนเอ๋อเห็นแบบนั้นต่างก็รู้สึกตื่นตกใจตวนมู่เซิงในตอนนี้ตื่นเต้นไปนางมากนะครับที่เห็นว่า หัววูเตาแข็งแกร่งขนาดนี้ถ้าไม่มีอาจารย์ของเขาอยู่เขาคงกระโดดเข้าไปขอท้าสู้แล้วเป็นแน่ อย่างไรก็ดีนะครับหมิงซื่ออินก็ได้พูดขึ้นเฮ้อศิษย์พี่สามเอ๋ยดูเหมือนว่าท่านนั้นจะถูกทิ้งห่างอีกแล้วสินะก็อันนี้เป็นการแซะเบาๆนะครับการหยิบหยอกของพี่น้องก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้หนึ่งในสุดยอดผู้ที่แข็งแกร่งมาเพิ่มอีกคนนึงนะครับหัววูเต๋าในตอนนี้เนี่ยออกไปเดินข้างนอกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ทำให้จินถิงซานต้องอับอายแน่นอนครับ เขาที่มีพลังร่างอวตารดอกบัวก่อนหน้านี้นะครับน้อยกว่าจิตกลีบนี่ยังสามารถต่อสู้กับสิบคนทรงสามารถรับมือกับนักบุญแห่งดาบหลัวชีสานได้แล้วตอนนี้เขามีดอกบัวถึงเจ็ดกลีบนะครับถ้านับเฉพาะพลังป้องกันเนี่ยแทบที่จะไร้เทียมทานก็ว่าได้เอาละสิครับนอกจากฟานซุยเหวินแล้วที่ไม่รู้ว่าจะสามารถได้พลังดอกบัวเจ็ดกลีบดอกบัวแปดกลีบของตัวเองกลับมาเมื่อไหร่ตอนนี้ผู้ผู้อาวุโสหัวของเรานะครับก็ถือได้ว่าแข็งแกร่งรองจากลู่โจกันเลยทีเดียวถัดลงมาก็นั่นแหละครับจะเป็นในส่วนของอ่าต้วนมู่ซึงละเนาะแล้วก็หมิงซื่ออินไล่ตามมาตามลำดับเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวในตอนหน้ามีอะไรพลิกๆให้ได้เห็นกันแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพลักกินน้ำกันสักครู่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ